เวลา 06.30 น.พิธีเปิดงาน รำบวงสรวงฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครั้งที่ 9 เวลา 07.00 น.การรำบวงสรวงฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครั้งที่ 10 ท้ายนี้กระผมในนามของผู้จัดงานต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนภาคเอกชนสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านและขอขอบคุณชาวสุรินทร์ที่มีจิต เลื่อมใสศรัทธาแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อเมืองของเรา ท่านพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางในครั้งนี้ที่ได้ร่วมกิจกรรมรำบวงสรวง ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกรัฐนินตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์นะคะที่ท่านได้กรุณากล่าวถึงความเป็นมาของการจัดงาน ฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางด้วยการรำบวงสรวงของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ในครั้งนี้ค่ะขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของการได้เก็บภาพนะคะสำหรับท่านประธานพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรตินะคะในโอกาสนี้ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ท่านพร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้มาร่วมให้กำลังใจนะครับ ในช่วงของพิธีซ้อมใหญ่นะครับกิจกรรมวันซ้อมใหญ่ รำบวงสรวงสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 ครับ และในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานของเรานะครับ พร้อมด้วย
ท่านนายกเหล่ากาชาด
นะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับทางภาครัฐและภาคเอกชนได้เกียรติร่วมบันทึกภาพนะครับ โดยทางด้านของสื่อมวลชนนะครับก็จะได้เก็บภาพ วันนี้ครับวันซ้อมใหญ่อย่างยิ่งใหญ่ของเราชาวสุรินทร์ครับวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2566 ครับ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่งดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ อีกหนึ่งภาพค่ะ